哎、啊。 น้ำใช่ป่ะมือขลุ่นลดพ่อมาาพ่อมาล้างตมือพ่อมาอโอขลุ่นก็วีเป็นใช่ไหมนี่ย่มีสูตรอีกเออนานมาจ้ะนี่มีแนวแบบขลุ่นตางหากได้ผ่านี้มีผู้สาวได้ผ่านี้น้องวตันิ้มได้ก็อาเสายก็ได้เย็น้าบูดรเสลย ป่ามว่างเรสาวคาโลกับสาวคาเฮนสาวเอลกี้อยู่ที่่นดัสาวตัวแรงนาร้อนพอทมายไปแล้วบอกจะผ่านไปซีว่าสองล่างปุ้ยเออพอ ไม่ขี่ตัวบ่เมยรลานนี้ทัวเป็นลานใหญ่เพี่น้องตอนนี้กเวลาประมาณบ่ายมงคลไงละ้าเจ้าให้ดู้กินอยู่จะกร้าเจ้าให้กินมาแล้วตัวหลายคนเลยนะเข้านี้แต่ละปีนี้ขาเจ้าว่าอนไลนยแปดสิบขึ้นุกินข้าวินข้าก็มือไปไปเฮ้ยิงข้าก่อนด้วยมนีพลั่งไลหนานั่งก่อนหมูรูดไป เนื้อหนังกินอันนี้จำเด้อจำขาคอยยังใอยู่ของเจ้านะนจ้าคุณอกินเบอรยามันนี้นี่คอน่คอิลมานเจ้นะเบะกบ้ยูตาหวิสุนมบพูดจังเสือนะบอเบยังบีเยอะบจ้าน่ะ่แหลเบเยอะเลยเมนซอยโยกุยวะอันนี้

ผ่านี้มีผู้สาวได้ผ่านีน้อว้าตัยิ้มนคาสาก็ได้เย็นหน้าบูดนเฉลียฝ่ามีว่างเลสาวขลกับสาวขาเห็นสาวเอลกี้อยู่ที่นี่แม่โก้สวยพิศนเพิ่นเลยน้อกินย่างเดียว หากอะไรเงี้ยโซนเดี๋ยนี้คันมีคันมีท้องก็มีโซนจริงดิไม่ไม่เห็นเด้จ้ะไม่มท้องไม่เห็นกินกินด้านหน้าเขาจงโคเบทาอยู่เดี๋ยวผ่านไปซีว่าสองล่างเพ่อพ่อย้าพ่อพ่อพ่อไม่ขี้ตัวพ่เพยอย้าเจ้ากินแล้วกาลุยพี่น้องเลยซอเดย์ปั้นได้เล็งเขามันแล้วเดี๋ยวมาคำนี้เวลานนี้เดี๋ยก้อยปลากับต้มปลาพี่น้องต่างปูจีเป็ด ชอบเอาอัน10

8ล้านไม้หมู่วูออนฟ้อนเราส่าเราส่าซอยได้หน่อยป่ะเฮ้ยรถรถเจอรถนะ ูก็ไม่แย่ห้ามนาะโอ้ยรู้เลยสิชอบล้เจ๊ดเเ้าเอนอาห้าไม่แย่นีแล้าห้านะลกกเลมดอนนี่อะไรจะบอกออกไปต้องบอกต้องบอกว่าลอยซ้อมๆไปสมันหาดุดายซ้อมไปสิาทางลังเหลือังทับตู้เ มามาทับทนี่เดี๋ยวเราดมันเป็นการเก็บเจอฮึฮักเฮิงเอยแล้วร้านนยังร้านนึงร้านนึงก็คเนาะยังร้านบ่รถตัวร้านในพันปิวแล้วร้านบ่มีพี่น้องเอ้ยคละพะยนะแม่นบ่แม่นโยพี่น้อง่ละ ม่นจะเป็นผายพระเจ้าผายขันกลางหน้ากับเวลาสี่โมงถึงแลทุกคนเลยจะขำแล้วได้เปนี่โมงไปลายล้เกือบสี่สิบเกือบสี่สิบี่แล้วจินขานหน้นะพ่บไปซีใบโอ้ วิด้หอนานหนึ่งพันปีสิเวลาเยอะนี่โอ้มาหาอะไรกินกันไงพี่น้องเลยเยอะนี่ซีนเบะบอมาพีเบะมาพีเบะทาละกูไปลุยก้อนลุยจังปฏิบัติงานกินทีมงานเราถอยรถเทปละทีมหางเพื่อนละ มีแห้งแต่เห็ดมัดคนเท่านั้นแหลิเช่อเกิดโยตเดนี่อรโดดนี่นามโอ้ยบานนี้เยอะูดับโดอกินได้บนี้บ่าวยะทาจกอยู่เจ้าขานมีคือมือขาล้นลดพมาามาล้างีมือเ้าอ๋อลนก็บเป็นใช่ไหมนี่มีีอ โย่มีแนวแบบพาลนตางหากดลยนี่น้องมุนนี่นีนเอาล่ะเอาเฮียดูเอาดูนี้เนาะเอออ๋เย็น้ำได้เฮยใส่ร่มมาอออ้้พอดีละปะไปไปไปเสื้อถวยบ่ะเ้ยเสื้อทวยป่คนหุ่มกินปัุบาศคักเลยเนาะยำแรงนี่าง่ายปั่นเข้าไปแล้วได้ไหมง่ายวะนะ ข้าวเป็เทำรั่นถนัดนอดนี่นะมามาับเนอราไปชิวมาใส่เลน่มาทำนอ้แจงหัมีฮอตได้ชแบ่งแบ่งแบ่งมมาคือว่าไปกินเบ้มากคลั่มเมีนบ่อมาตักขมูื่นนี่นเออมาตักข้าวื่อได้ยางไปถ่าอยู่อันนั้นเอเคนนี้นี่ กอนั้นเา้าไความเลยก็หมูวนในนั้นในนี้เลยกไอความปึ๊บลงไปไปตันเข้าไปนะพอจะจก็เริ่บมันคือบีเซบบีเซและฟันนะบเซบบบีเซบแบรย์นะบีเซบบีเซบมันบีเซบนะมันบีเซบะมอ่ะราดูขากลุ่ไอมาพีมันนี่เพาะตั้งแต่เชาแต่แรงลลอยอืมไปล้ากปนไปบ้าไปามากครับ พ่อมอโทษมากอ,อไปแล้วบอกมีคนงานครับ<อ>โตนคนนึงคนเีรอ,อเลยอืเขาไม่ร <laughs> อนะอ,อย่าเวลาเวลางนอเองบอมบึงบอยู่ในมัเริ่มมาไปเลยอดาจะได้ไดท้องเต็มก่อนคพื่อโบท,ทาทาต้มปิดนะไม่กินเลย lẽ là cái hầu nhỏ lúc mà luôn ừ. thơ nhỏ là chín thế cái này có bao chị em chạy vào nhân khẩu ngót chị em trai kháo rồi mình này bao kín bị mất bì hơi nắn này như già đây ông bé đồ nhân của à từ cho bạn cho đây Yeah, Lên มือนอนไ,ไอด้ไาไๆช่วยเดียวยืนเมาอยู่ลุยต่อไปน้อยอเมื่อกี้นี่เขาเข้าเหมือนขาอยู่ที่ปัน้นที่ส่งลมระนับแนวลมเบา,ากแ,แก่หนะอนลุยต่อลุยลุยลุยเบามื่อ

หกบเอาสาไปมื้หกบนาไเียได้หกสสอบนะเออสอบเลยหกบบมนียนมันนีเด้ออาอกน้าไปเอาถัวล็เอานะแม่มดนี่ก็ได้สอนึลานนี้ก็จว่าลานใหญ่เนพียงเดี๋ยวเบิ่งดู lima mà, ừm. Đó. À, Hãy nay hết đuôi hôm nay Hôm nay phô hết đuôi show nụ nón bằng này Hôm nay Lồm lồm là ơi เอาลงมาแกเอาลงมาเล่งเลี้เออเลงกันเออเล่งกัน ไปมามีหนึงมี่มี่พอตื่นแล้วไปมานี่พาเดี๋ยวมามัดกระสอบกับพี่น้องเลยพาเดี๋ยวมาเกาะสอบไปก่อน จังสบายเวลาตงนะมีแต่ทำมันเต็มแล้วก็ย่องออกาชุดชุดหาเมยพผอมาวะนะจ้างอะบอกเจ้าของร้านตะีกายได้ดดนะ <c ười> ทุเลยกายหกสิบสามหกสิปีนี้อ่านทุเ <c ười> ล,ลยจะ้ะวะ หาสิปลายปเรื eh u u, uma, ่องเอคืออ uh, ่านตำลงตำลงกันแลเขากองใหญ่เนาะถ้าเพิ่งใหญ่แต่กองใหญ่แเพิ่งพูจัดแรกๆก็มีแต่แนวดีๆมาอยู่บอปีเธอกระยุำังุณาเขาจะแปงเลยเป็นแปลงนั้นป้อเอากระสอบป้อมาลมดีได้หัวนาผมมาเปานไง เดี๋ยวพัดขึ้นไปพอนะทุกคนทีมงานพาเดี๋ยวโอนขึ้นเอินขยันางปอนมันแล้วพี่น้องแล้วก็พัดปคนปอนปเชิต้องเป็นตาเราจะดีได้ฟูร้แคมเลยนี่ฟูรถอเออผูออนี่แคมันยัะนั่นก็ที้ั้นฟูร้อนผูออมเลยไปสตาร์ท ไอ้ตัวนี้มัน <laughs> <laughs> เข้าค่าเข้าหลายเลยยูเพื่อเขาทุ่มไปใจลอยเข้ย่มาใจกล้องมอนี่คืองามใช่ว่ะเด็กคนนี้ยังไม่ สุปเถอสมวเลยสรุปจะชอบนเลยหัวหน้าห้าสิบหกเมนบอยืบดีได้น้ำเบ่งหลายคนหลายตาเห็นบอคอยคอยกบิจบคื้เดียวจบประสามไปพอละ เธเดี๋ยวถามพน้าเพื่อนหน้าเพื่นจัดการเนาะอันี้จาสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสองสี่สาิ้าอยู่ัโยไปยิงงานดิบกแ่ได้หาะบกวาดเนาะดูดสาวดิแนวมัมโพููรักไอู้สาจนกินข้างบูรักอานี่ยะ ่าได้กอดดหลานพูดอายแล้วโอ้ยใล่ไกับเธอะนาะอยู่กอดขาแล้วยันยันมันกันกอดนยันมือวาวเออชฮ้ยกับผว่อยว่าปัตพชาวเมืองวันแหกงช้ามาดิยิงกระกบ่อนไปังวิ่งกับเพ่อนาเดียวหล่ะได้ในน้าหงายยาขาดิีาท่านนได้มีโผดิไปลานนี้ ถือว่าเป็นล้านสุดท้ายของมือแล้วพี่น้องเไยเพราะว่าล้านนี้นะทางแคมทางใบปลาครับมีไก่เป็นตัว่าติดกับหน้ามาทนเลยพี่น้องนี่ก่คนลายคนเลยหลายคนได้ไหมถึงูิชาวหลายคนพี่น้องเไยอ้าวูิชาวหลายคนนี้ทีมงานทวายได้ปุ๊บปรับปุ๊บเลยไปเฮ้ยไปเบิ่งขัรถอิ่มเขาอิ่มแล้วมั้งยังไงูิชาวขา mà hoặc lùi sau đây thôi lùng cao cầm thế nào mày à mày ai đấy ai không im nhớ nhớ im cái này anh còn mù rồi đấy khăm đưa cầm cầm không quên mà còn mù tưởng phải lằng tưởng phải nó phải đều lùi ปันข้าวต่อมากินนี้ มีไหมหวยบอกลางมันกลางมันโอ้ยเหลืหายหมดก่อนเนาะเข้าก็ได้ลายขนาดเนาะสรุปเท่าลือดเท่าเลื่ดแปดสิบบอนอ่านับจากลบอยู่นี่ ลยจงเลยนับไปน้ำแลแบบ้วก็แปะคืรถไปน้ำออ,อันนี้มันี้แบบในบงังตัวเลือกแปดสิบป่ะพี่เนาะแปดสิบเนาะอ่าแปดสิบชีนะช,ชอบเลมีลายแล้วแปสบก็มีลายแล้วสรุปไปน้อยรานนี้ก็ปั่นไปสองชั่วโมงเมนบอชั่วโมงปลายนึงปั่นไปชั่วโมงปลายนึ่ง นี่กับบีก้าป้อนไหวนี่กงยำแขนเมื่อไงแล้วอีกแขนใช่ไหมในบางคุณน้ากับหากับเห็นหน้าเห็นตาที่นี่เนาะแล้วแล้วกับคุณจักไหวใช่ไหมพี่อน้องมาบอกนะพี่น้มือเป็นเครื่องหมดนล้วชมประจานเท้านะพี่น้องนี่น่าฮาวมันนี่เนาะแปดสิบแเนาะโอเคไปจะรูปแล้วพี่น้องไหยวันนี้พาเดี๋ยวกลับบ้านได้เพราะว่า แบบอืมไว้เลยว่ะเมื่ชงเข้าก็พี่น้องรถไตคันนี้นะเมื่ชงเข้าแล้วก็แล้วเลยโซนหงปั่นนะกเจ้าว่าจะไปปั่นอีกนะแบบอย่าไปพักไปเลยอยาไปปั้แบบมึนเจ้าว่ามึนอ่ะเป็นวันสินดับพี่น้องข้าวว่าก็เลยต้องพักงานนี่จ้ามีปั้นเข้านะทุกคนมีแต่มันมีปั้นเข้าเจ้าว่าทันยังมีแจ้งแะปั่นมือนนี้ตัวจ้กวว่า้านับถือคนชอบของจีนจ้าบีนั่นนะ บ้านจะกเป็นเลยใจ้องคนเดชเาพาเดีวเอา่งปั่นไปพูดละไปไว้ยู้ปั่นนะไปพวูละข้าเจ้าจะการดีเลยทุกคนเนข้าเจ้าแบบปั่นยองเลยนะมีแต่ทีมงานเท่านี้ยูซื่อด้วยเนก็ได้จะพี่น้องเดียวนะทุกคนนี่าพระเยชว่าพี่น้องคร่น